สวัสดีค่ะ ปริมจาก Start Now นะคะ วันนี้ขอเสนอแอปพลิเคชันสำหรับฝึกพูดและฝึกออกเสียง Speak Sun ค่ะ ทุกคนเห็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักในรูปนี้ใช่ไหมคะ เธอชื่อบิงบิง อายุ แปด ขวบ เป็นน้องสาวของดิฉันเอง บิงบิงเป็นเด็กร่าเริง ช่างพูดช่างเจรจา มีความมั่นใจในตัวเอง แต่ความมั่นใจของเธอต้องถูกพรากไปด้วยโรคพูดไม่ชัดในเด็กเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว โรคนี้ทำให้เด็กผู้หญิงที่ร่าเริงคนหนึ่งโดนล้อจากการที่เธอไม่สามารถพูดให้ชัดได้เหมือนคนอื่น เธอสูญเสียความมั่นใจที่จะพูดคุยกับคนรอบข้าง เธอยังมีปัญหาด้านการอ่านและการเขียนอย่างชัดเจนด้วยค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่า ยังมีเด็กไทยอีกนับล้านคนที่กำลังถูกโรคนี้พรากความมั่นใจเหมือนน้องสาวดิฉันไปอยู่เหมือนกัน ซึ่งโรคนี้สามารถถูกรักษาให้หายได้ด้วยการเข้าพบกับนักแก้ไขการพูดเพื่อทำการบำบัดค่ะ แต่นักแก้ไขการพูดในประเทศไทยเองก็มีเพียงแค่ สองร้อยสี่ คนทั้งประเทศเท่านั้น ไม่เพียงพอต่อความต้องการในการรักษาค่ะ ซึ่ง Operation Flow ในการรักษาโรคนี้มีทั้งหมดด้วยกัน สิบ ขั้นตอน และขั้นตอนที่มีต้นทุนค่าเสียโอกาสทางพัฒนาการมากที่สุดคือขั้นตอนการรอคิวนั่นเองค่ะ ทาง Start Now จึงค้นพบว่าแอปพลิเคชัน Speak Sun ของเราเนี่ยสามารถกลายไปเป็นสะพานเชื่อมระหว่างการรอคิวของนักบำบัดแล้วก็ผู้ป่วยได้ด้วยค่ะ แอปพลิเคชัน Speak Sun ของเราเป็นแอปพลิเคชันฝึกออกเสียงที่สามารถทดสอบการออกเสียง ประเมินความแม่นยำของการออกเสียง มีโปรแกรมการฝึกออกเสียง และยังมีการแสดงกราฟการเรียนรู้เพื่อบ่งบอกพัฒนาการได้ด้วยค่ะ นี่คือหน้าตาแอปพลิเคชันของเรานะคะ แอปพลิเคชันเราใช้ เอ ไอ ทางการแพทย์ที่มีความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในการตรวจวัดการออกเสียง เรามี Market Value อยู่ที่ หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาท เรามีกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มผู้ปกครองที่ต้องการเสริมพัฒนาการการพูดให้ลูกวัย สามถึงสิบ ขวบ กลุ่มผู้ปกครองที่มีลูกป่วยเป็นโรคพูดไม่ชัดในเด็ก เราทำให้การฝึกพูดให้ชัดเหมือนมีนักบำบัดคอยช่วยอยู่ทุกที่ทุกเวลาเกิดขึ้นได้จริง เราทำให้พัฒนาการที่เป็นนามธรรมกลายเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจน เราทำให้การฝึกพูดในเด็กเล็กเป็นสิ่งที่น่าสนใจยิ่งขึ้น และนี่คือ Key Partner ต่างๆของเรานะคะ Key Partner ของเราจะมาช่วยพัฒนาคุณภาพแอปพลิเคชัน และการใช้งานให้มีประสิทธิภาพต่อไปในอนาคต เรามี Business Model แบบ บี ทู ซี ให้กับกลุ่มผู้ปกครอง และในอนาคตเองเรายังสามารถขยายกลุ่มลูกค้าไปเป็นกลุ่มลูกค้าชาวต่างชาติที่ต้องการฝึกภาษาไทย รวมไปถึงกลายไปเป็นสื่อประกอบการบำบัดโรคพูดไม่ชัดในโรงพยาบาลได้เช่นกันค่ะ และสำหรับผู้ปกครองที่ไม่ต้องการฝึกลูกให้ใช้แอปพลิเคชันทางออนไลน์นะคะ เราได้จัดทำหนังสือสำหรับฝึกออกเสียงที่มีการมอนิเตอร์ผ่านแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อรองรับได้ด้วยค่ะ Market Size ของพวกเราคือกลุ่มผู้ป่วยโรคพูดไม่ชัดในภาคใต้จำนวน สี่พันเก้าร้อยสิบสี่ คน มูลค่า หนึ่งจุดสี่หก หมื่นล้านบาทต่อเดือน พวกเราคือนักศึกษาแพทย์และนักศึกษาวิศวะที่ต้องการแก้ปัญหานี้อย่างแรงกล้า เพราะดิฉันได้น้องสาวกลับมาจากการเข้าถึงการบำบัด และดิฉันอยากจะคืนความมั่นใจกลับสู่เด็กทุกคนที่เป็นโรคพูดไม่ชัดด้วยค่ะ